สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับพี่น้องครับ เอา วันนี้ครับ ทางทีมงานเราจะพาไปเบิงป่าช้า บ้านนาแก ตำบลระเวอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ จะพาไปเบิงป่าช้า ตอนกลางวันนะครับกลางวันแสกๆนี่แหละครับพี่น้องครับ ว่ามันจะน่ากลัวขนาดใด จะพาไปเบิงหลุมศพพี่น้อง หลุมศพ ที่เพิ่นฝัง ไว้หลายปีนะครับ สำหรับป่าช้าบ้านนาแกแห่งนี้นะครับ มีพื้นที่นะครับประมาณ สามสิบ กว่าไร่นะครับ ก็บ่ กว้างก็ก็บ่น้อยปานใดครับพี่น้องครับนี่ครับไปตอนกลางวันกับจ่าโทนมิวสิกนะครับ ย่างไปกันสองคนที่แรกนะครับ เขาไปได้ประมาณ น้อยหนึงนี่แหละครับพี่น้องครับ ก็รู้สึกว่า มัน เป็นตะหลงป่า นะครับ เพราะว่าหยัง ต้นไม้นะครับป่าที่มันขึ้นมามันคล้ายๆกันครับ คล้ายๆกันนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ไม้เล็กมีกอหน่อไม้ครับ คือมันจะแนมไปมันจะบ่ทะลุนะครับ ก็เลยพากันคิดย้าน เอาจั่งใดดี อืม พอย่างไปได้ประมาณ น้อยหนึ่งเลยนะครับ อืม เพราะว่าประวัติก็เคยมี คนนะครับ เขามาหาของป่า นะครับ แล้วก็ออกบ่ได้หาทางออกบ่ได้ ย่างจนค่ำก็บ่ออกบ่ได้อืม หาทางออกบ่ได้ จนได้นำหากันเบิดบ้านพี่น้อง จนได้มา จุดธูปบอก เพิ่น จั่งไปเห็นกัน อืม ประมาณนั้นครับ <coughs> แล้วก็ ไปได้ไปเอิ้น อืม หมอแฝด อืม ชื่อแฝดเป็นฝาแฝดบ้านมันอยู่ใกล้ๆ ป่าช้า ก็เลยโทรเอิ้นมันพาเข้าไปเบิ่งแหน่ หมอนี่ก็แต่น้อยก็เคยเข้าไปเล่นในนี่แหละครับ ในป่าช้านี่สมัยน้อยน้อยมันสิมีหลุมศพ มีป้ายชื่อ มีข้าวของเครื่องใช้ ก็มีหินมีมีหยังหลายอย่างนะหมอเว้าให้ฟังเดี๋ยวหมอจะพาเข้าไปเบิ่งพี่น้อง ก็ย่างไปนะครับ นี่ ลักษณะป่าช้าบ้านนาแกนะครับ มัน ก็บ่กว้างบ่ใหญ่นะครับเนาะประมาณก็สามสิบ กว่าไร่นี่ล่ะ โดยสายตาแต่ว่านะครับ ย่างเข้าไปนี่มันคือกันเบิดพี่น้อง ลักษณะป่านี่คือกันเบิด อืมถ้าเข้าไปคนบ่จักนี่อาจสิหลงได้หาทางออกบ่ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ย่างไปเลยได้ครึ่งทาง ขนาดหมอแฝดยังหลงเนาะจำบ่ได้ว่าไปพ้ออยู่ไสไปเห็นอยู่ไสไอ้หลุมศพนี่ก็มีป้ายชื่อมีไหเอาของเครื่องเทศนี้หมอก็จำบ่ได้คือกันบัดนี้นี่ครับเข้ามาก็เจออันนี้คือหลุมแรกที่เจอนะครับที่อยู่นอกๆเนี่ยลักษณะก็จะเป็นไม้เนี่ยครับไม้เขามาปักตรงหน้าหลุมศพนะครับแล้วก็จะมีป้ายชื่อแต่ว่าป้ายชื่อนี่บ่เห็นแล้วน่าสิผุพังตามกาลเวลาลักษณะหลุมศพก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องครับนี่ประมาณนี้แล้วก็ย่างเข้าไปอีกความตั้งใจนี่จะไปเบิ่งหลุมศพที่มันหลายๆแล้วก็มีป้ายชื่อที่มันสมบูรณ์นะครับแฮ่งย่างเข้าไปก็แฮ่งคือกันเบิดบาดนี้พี่น้องนี่ลักษณะนี่จะเป็นพุ่มไม้เป็นกอหน่อไม้โจดนะครับลักษณะคล้ายๆกันพี่น้องย่างเข้าไปเหมือนกับว่าย่างเข้าไปแล้วก็วนแต่อยู่หม้องเก่าย่างเข้าไปกลับมาก็เอ้าคือเห็นแต่แบบเหมือนเราเดินมาแล้วนะอืมนี่ครับลักษณะจะเป็นแบบนี้เป็นโพนอันนี้อาจจะเป็นโพนหลุมเก่าก็ได้แต่ว่าป้ายชื่อมันจะผุพังไปแต่ว่าเราจะเข้าไปดูนะครับหลุมที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับอันนี้คือป่าช้านะครับที่ยังไม่ได้ทำการล้างป่าช้านะครับทั้งใส่งานอยู่แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็น่าจะไม่มีครอบครัวไหนนะครับเอาเอามาฝังแล้วนะครับล่าสุดนี่ก็สิบกว่าปีที่แล้วนะครับเด็กน้อยได้ทำการเสียชีวิตเพิ่นนำมาฝังที่ป่าช้าบ้านนาแกแต่ว่านอกจากนี้ก็น่าจะไม่มีแล้วล่ะคิดว่าอืมน่าจะไม่มีแล้วตอนนี้เขาก็ย่างเข้าไปตอนนี้คืองงเลยครับพี่น้องครับงงว่าจะไปทิศทางไหนนะครับเพราะว่าย่างไปย่างมามันก็คือเก่าไหมอ่ามันบ่พอย่างนี่นะพี่น้องเริ่มสิสับสนแล้วก็เริ่มที่ขนลุกครับอืมขนลุกแต่ว่าลักษณะป่าของป่าช้าแห่งนี้ก็มันก็จะบ่ทึบแรงแต่ว่ามองไม่ทะลุนะครับแต่แต่ย่างอย่างเดียวย่างไปตามทางที่มันเปลี่ยนนี่ครับย่างไปก็วนมาคือเก่า เริ่ม ฮวกซ้ายฮวกขวากันนะครับ อืม ลักษณะบรรยากาศอยู่ในป่าช้านี่มันอยู่ใจกลางเลยนะครับ มันก็จะ เย็นๆครับ นี่เบิ่งลักษณะนี้มีแดดนะครับ แต่ว่า ตอนอยู่นั้นเย็น เย็นจนขนคิงลุกแล้วไป อืม และก็มาเจออีกหนึ่งหลุมนะครับ นี่ลักษณะ ก็จะเป็นแนวนี้ครับ ตอไม้หรือตัดไม้ มาฝังไว้หน้าหลุมแล้วก็ จะมีป้ายชื่อคนตาย แต่ตอนนี้ก็ป้ายก็สิ เปาะ เอ้ย ผุพังไปตามกาลเวลา แต่หมอแฝดว่ามันมีที่สมบูรณ์กว่านี้ แล้วก็หลายพร้อม นะครับ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นแบบ หลายปีแล้วนะหลุมนี้ คือไม่มีอะไรแล้วนะครับ เป็น เป็นโพนขึ้นมา ลักษณะหลุมก็จะเป็นน่าจะเป็น หลุมบ่ใหญ่ก็จะเป็นพวกเด็กน้อยนะครับ คิดว่าเนาะ อืม หลุมของสำหรับเด็กน้อย ที่เสียชีวิตนะครับ ผิดธรรมชาติ อืม เอาง่ายก็คือตายโหงล่ะพี่น้อง อืม นี่ แต่ว่าไม้ก็สิหายไปแล้ว ย่างนะครับ นี่ นี่คือบ่ได้ย่างหา ย่างหาหลุม หลุมศพพี่น้อง นี่ครับ ย่างไป มันก็มาสอดหม้องเก่าอีกแหละพี่น้อง ตอนนี้ กำลังคุยกันอยู่ว่าเราสิเอาจั่งใดดี จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ใจจริงผมก็อยาก อยากสิไปถ่ายให้เห็นนะครับว่า เอ่อ หลุมศพที่เพิ่นติดป้ายชื่อนี่ เพิ่นสิมีบอกว่า เอ่อ ชะตะมรณภาพอะไรประมาณนั้นว่าปีใดปีใดอะนะครับ อยากไปเบิ่งว่า หลุมนี่เพิ่นฝังมาจักปีแล้ว อืม เพราะว่าผมเกิดมา ก็เห็นเลยว่า นี่คือป่าช้าบ้านนาแก อ่า น่าจะเกิดพร้อมกับที่ตั้งหมู่บ้านเลย อืม ประมาณนี้ครับ นี่ครับย่างมาก็นี่ เอ้า มาพ้อ หม้องเก่า นี่ครับ ลักษณะแบบ อันนี้ก็คือ ข้าวของเครื่องใช้นะครับ อันนี้ก็สิบ่ บ่โดนปานใดแล้วมั้งนี่ ผมลักษณะนี่มีรองเท้า มี เอ่อ ถ้วยบวงฟองจาน มีเสื้อผ้านะครับ ก็ยังเป็น เป็นแบบยัง ยังดีอยู่ อืม อาจจะบ่หลายปีปานใดลักษณะ เพราะว่าเวลาเอาคนตายที่ ตายโหงนี่มาฝังนี่ก็เอาของเครื่องใช้ของเขา บ่ได้ฝัง ไปใน ในหลุมนะครับ อาจจะมากองไว้ข้างหลุมศพหรือหน้าศพนะครับ ลักษณะ ที่ผมเห็นมันเป็นจั่งซี้ คือตอนนี้เราอยู่ที่ ใจกลางป่าช้านะครับ เพื่อจะตามหาหลุมศพที่สมสมบูรณ์แบบ ที่สุด อืม โอ้ ลิ้นพันกันนะ ย่างจะได้กับพ่อพี่น้อง กลับมาพ้อกกไม้ต้นเก่าอีกแล้ว เอ้า เดี๋ยวว่ากันว่าเขาย่างมาเด้หม่องนี้วะ อืม เอาบ่เป็นหยังย่างต่อไป ย่างไปก็เผื่อ สิเห็นนะครับ คลิปนี้ก็ บ่ได้มาลบหลู่นะครับ มาถ่ายทำให้นะครับ คนที่ชอบดูอะไรประเภทนี้นะครับ นะครับก้มซองนี่คือมันมันหานกหาหนูเลยครับ หาหลุมศพที่สมบูรณ์นะครับ มันก็หลายปีแล้วเนาะ หมอแฝดก็ว่าจำบ่ได้แต่ว่าเห็นอยู่ อืม เห็นอยู่แบบหลายเลยว่าซั่นแบบ เป็นหินมาตั้งเป็นไม้ปักแล้วก็ แล้วก็มีป้ายชื่อปัก มีชื่อมีหยังพร้อม อืม หมอว่า เอาพาไปเบิ่งแหน่นะ ย่างครับย่างหาจั่งใดก็บ่พ้อ อืม ตอนนี้ก็นะครับ <coughs> เริ่ม เริ่มสิสับสน ในการหาแล้วครับพี่น้องครับ เอาง่ายๆคือหลงทางแล้วครับพี่น้อง หลงทางหา จุดหมายบ่ได้แล้ว เลยแต่ย่างครับย่าง ย่างไปตามทางที่มันเป็นแปลนนะครับ ก็ย่างไปก็ส่องไป ในใจก็ ก็บ่ก็บ่ย้านปานใดหรอกครับพี่น้องครับเพราะมันยังแจ้งยังแดดส่องอยู่นะ อืม นี่ก็ย่าง หา หลุมอยู่ครับ ย่างไปย่างมาก็หลงทางซะแล้วบาดนี้ อืมคุยกันไป หากันไปบัดนี้ แต่ก็ในใจนี่ก็อยากไปเห็นหลุม ที่มันสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับพี่น้องครับแล้วก็มาเจอนะครับเจอ หม้องเพิ่น ถิ้ม นะครับ ของใช้ ต่างๆนะครับ ของคนที่เสียชีวิตหรือตายนี่นะครับ ก็สิขนมาถิ้มเบิดแหล้วครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นกางเกง หม้อไหแต่กระโปนะครับ อืม อันนี้ก็น่าจะเป็น ในความคิดผมนะ น่าจะเป็นเครือ เถาวัลย์เครือเขาหลงประมาณนั้นบ่ อืมถ้าไผย่างข้ามเครือนี่ก็สิหลงป่าจั่งซี้นะหรือลอด ลอด เถาวัลย์นี่นะครับ ก็จะเกิดการหลงนะครับแต่ว่าโพนนี่ก็จะหม้องหม้องฝังศพแหละครับมีแต่ หลุมศพแหละครับที่มันโดนแล้ว ก็มีจอมปลวกมีปลวกขึ้นเป็นโพน นะครับ นี่ครับลักษณะป่าก็สิ เป็นประมาณนี้ ผมก็มาพ้ออีกหม่องหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้น่าจะสมบูรณ์แบบกว่าหมู่ อืม เพราะว่า แต่ว่าป้ายชื่อนี่บ่มีแล้วครับ แต่ว่ามันจะเป็น น่าจะเป็นหลุมศพที่ใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่นะครับ ใหญ่กว่าหมู่ที่เห็นนะครับ อืม ใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่ แล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุด เท่าที่ย่างมาเจอมาพ้อ ผมก็สิบ่ บ่เข้าไปถ่ายใกล้ปานใดครับ รู้สึกว่ามันขนลุกนะ ก็เลยฟ้าวกันย่างออกมาครับ ย่างออกมา เพราะว่าสิไปหาหลุมที่มีหินมีชื่อมีหยังตั้งไว้สมบูรณ์แบบ เลยฟ้าวกันออกมา ตอนนี้คือหลงเลยนะครับนี่ครับ จักจะไปหม้องใดนี่ หลงป่าแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะไปทางทิศไหน เพราะว่ามันอยู่ในป่านี่มันคือกันเบิด ย่างไปกันนี่ อันนี้คือบ่แม่นย่างหาหลุมเลยครับพี่น้องครับ หาทางออกเด้นี่ อ่า หาทางออก เซาหาแล้วว่าซั่นซะ รู้สึกว่าบ่คือแล้ว อืม เพิ่นก็สิบ่อยากให้เห็นหลายปานใดแหละ อืม ตอนนี้เราก็ทำการหาทางออกนะครับ นี่ครับ ย่างไปก็วนแต่อยู่หม้องเก่า สอดซ้ายสอดขวา ตอนนี้เราก็ย่างนะครับหาทางออก อืม นี่คือป่าช้านะครับ บ้านนาแกนะครับ ทุกหมู่บ้านนะครับ ต้องมีป่าช้านะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งป่าช้าบ้านอื่นพี่น้อง อันนี้ป่าช้าบ้านเจ้าของ แล้วเราจะไปถ่ายทำป่าช้าบ้านหมู่บ้านอื่นสินะ ว่าน่าจะมีให้เห็นอยู่ น่าจะสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวลองไปบ้านอื่นเบิ่งก่อน แต่ตอนนี้ก็หาทางออกก่อนพี่น้อง มุดซ้ายมุดขวาอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็ใจออกแล้วพี่น้อง บ่ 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 บ่อยากเห็นแล้ว อยากออกแล้วว่าซั่นซะ มันก็สิเป็นเวลาสี่โมงแลง เกือบสิห้าโมงแลงแล้ว พระอาทิตย์ก็สิเริ่ม เริ่ม เริ่ม เริ่มค่อยลงแล้ว อืม ถ้าเราบ่ฟ้าวออกไป ย้านมันค่ำนะ เพราะว่าตอนนี้เราหลงทางแล้ว นี่ครับ นี่ <coughs> จะเป็นโพนใหญ่ๆจั่งซี้พี่น้อง น่าจะเป็นหลุมศพเก่าล่ะผมว่า เพราะว่าโพนมันหลายโพนผิดปกติไหม เป็นโพน เอิ้นโพนปวก อืม โพนเห็ดปวก อืม แต่ว่ามัน มันหลายโพนโพดนะ ลักษณะโพนก็ เอ่อ มีเสาปัก อืม เสาไม้ปักประมาณนั้น อันนี้ก็งงนะครับนี่ ก็กูจะไปทางไหนล่ะบัดนี้ อืม นี่ย่างไปย่างมาก็พ้อเดินเก่าอีกแล้ว อืม นี่นะครับพี่น้องครับ ผมก็อยากมาถ่ายไม่เห็นนะ บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ อืม เพราะว่ายังย้าน สมัยแต่เด็กน้อยย้าน ใหญ่ขึ้นมามีโอกาส ปะ ลองเข้าไปเบิ่งจักบาดแหน่นะวะ เห็นแต่เขาว่า อืม แต่ว่ากอหน่อไม้นี่หลายครับ เห็ดปวก เห็ดหยังน่าสิหลาย ชาวบ้านบ่ค่อยสิไผกล้าเข้ามานะครับ เพราะย้าน คันมาผู้เดียวนี่ บึ้ย เป็นตาย้านแท้เดะพี่น้อง มาก็ขนาดมาสามคนนี่ยังขนคิงลุกนะ แดดออกนี่เย็น มันจะเย็น เย็นผิดธรรมชาติอะ อืม เย็นแบบ เย็นขนคิงลุกนะ อากาศเย็นเย็น แต่ว่าเหงื่อออกกันซะ อืม ย่างเอา ออกทางไหนเนาะบัดนี้ ย่างไปย่างไปนะครับ มันจะเป็น แปลนเนี่ย รกเนี่ยนะ แล้วลักษณะป่าเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน มันก็ทำการให้หลงป่าได้นะครับ นี่ นี่ก็น่าจะเป็น เป็นหลุมศพอีกหลุมหนึ่งครับ แต่เราจะไม่ไปใกล้ๆนะครับ ถ่ายให้พี่น้องไกลๆครับ เพราะว่าเริ่ม เริ่มสิบ่ไหวแล้วนะ เริ่มสิย้านแล้ว เริ่มสิอยากออกไปแล้วเด้บัดนี้ เริ่มสิบ่คือแล้ว เพราะว่าประวัติป่าช้าที่นี่ก็บ่ธรรมดาครับ อืม ว่าง่ายผีหลายล่ะไป เอ้า ส่ำหมู่บ้านหนึ่งอะ หมู่บ้านผีอะ อืม ใจจริงก็อยากมากลางคืนเดะ แต่ว่าบ่กล้า อืม ย้านหลงป่า อืม ย้านผีว่าซั่นไป อืม ป่าช้าเนาะ อืม บ่แม่นป่าหาเห็ดหาหน่อไม้เดะ ว่าจะได้เข้าไป นี่ครับออกมานี่ก็สิเริ่มเริ่มจำได้แล้วจักหน่อยแล้วพี่น้องอืมย่างกลับบัดนี้บรรยากาศนี่ครับเย็นนะครับอ่าอ่าอันนี้ฮอดหม้องออกแล้วบัดนี้โอ้อืมออกแล้วบัดนี้อ่ะนี่ครับคลิปต่อไปนะครับผมจะพาไปเบิ่งป่าช้าบ้านอื่นครับอืมลองเบิ่งว่ามันจะเป็นตาย้านส่ำป่าช้าบ้านนาแกบ่อืมนี่ก็จะเป็นต้นไม้นะครับที่มีข่าวแต่ก่อนนะครับต้นไม้ที่พระเพิ่นผูกคอตายล่ะพี่น้องก็ได้ตัดแล้วก็เอามาถิ้มอยู่ป่าช้าแห่งนี้นะครับต้นที่เพิ่นผูกคอตายหั้นล่ะใส่รถมาถิ้มไว้หม้องนี้นี่เป็นตาขอเลขขอหวยบ่พี่น้องอืมอ่ะถ้าคลิปนี้นะครับคนเบิ่งเป็นล้านนี่เดี๋ยวผมสิจ้างหนังมาให้ผีเบิ่งครับณป่าช้าบ้านนาแกแห่งนี้นะครับสวัสดีสวีดัสครับพี่น้อง